s ซลมอนพอดแคสตมันสดอร่อยแอมซา t แ a n งกิ u วพอดแคสต์ตอบปัญหาชีวิตตามใจสายเจริญบุรัก สวัสดีค่ะพอกอบกับซน์ในรายการแอมสา t แตงกิ้วนะคะพอดแคสต์ที่เราจะได้มาเจอกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันอังคารทาง s ซล m อ n พอดแคสตนะคะก็หลายแพลตฟอร์มเนาะซึ่งก็ยังจําไม่ได้สทัทีเคยพูดไปแล้วว่าจําไม่ได้ถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ,ะจริงๆแล้ววัน,นวันนี้คือถือว่าเป็นท็อปปิกที่ค่อนข้างส่วนตัวนิดนึงเนาะ,อ,ะอาจจะอาจจะมี ผู้ที่มีประสบการณ์ร่วมนะคะอยู่บ้างบางคนแต่บางคนก็จะไม่มีประสบการณ์ร่วมเลยแล้วก็จะง,งงว่าอะไรเนี่ยคือช่วงสัปดาห์ก่อนๆเน,นี้ยเราปรับยายาที่ว่านี่ก็คือยาจิตเวชนี่แหละไม่ได้ไม่ได,ไได,ไได้ไม่ได้ไปไปป่วยเพิ่มคือป่วยเท่าเดิมก็กเยอะแล้วเออพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีการปรับยาก็เลยเออจะมีความไม่ฟังก์ชันอยู่บ้างในหลายเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะพูดมาถึงตรงน,นี้หลายคนจะงง คือปรับยาแล้วมันยังไงวะนึกออกไหมขาว่าปรับยาของพี่อ่ะมันมันทําไมวะแล้วทําไมคือปรับยาพี่ก็ปรับยาไปดีเลยอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องทํากิจธุระอะไรของพี่ได้เหมือนเดิมดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือคนก็จะคิดว่าเออประมาณนี้เออถ้าทําไม่สบายเข้าโรงพยาบาลแอดมิดไปเลยอ่ะนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ๋อเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยขาหักค่า,า,า,าแบบช่วงนี้ยังออกไปทํางานไม่ได้อ่ะนี่เข้าใจง่ายแต่ปรับยาเนี่ยมันยังไงวะคือ พอดีช่วงนั้นมันมีมีม,มีมีคนโทรมาหาเราอะไรเงี้ยเออโทรมาหาจะคุยเรื่องงานนี่แหละแต่ว่าเราก็บอกว่าเออช่วงนี้ขอขอนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้ามันเป็นประเด็นที่เอ่อค่อนข้างยากเกินไปสําหรับสมองเราในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราช้าเออเราช้า,เ,า,ชาเราก็จะวนบีดเราจะเป็นเหมือนอีโน้นออี ep ให้อภัยตัวเองอะ่ะเออมันจะมันจะแบบมีความแบบอา่าอนะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องรวบรวม ศีลส,สมาธิกําลังสูงมากยิ่งถ้าเป็เรื่องที่ต้องสื่อสารกับมนุษย์คนอื่นด้วยเรื่องข้อมูลต่างๆให้เข้าใจกันได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้มาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลายคนแบบพี่คือการปรับยามันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะมันขนาดแบบเฮ้ยแค่พูดคุยสัมภาษณ์นี่มันก็แบบคิดแชทยุอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมันรุนแรงขนาดนั้นค่ะมั่นใจไม่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอ่าบอกก่อนว่า วันนีไไ้ไม่ไม่ไม่ใช่ทุกคนที่ปรับยาแล้วจะมีความแบบอ,อ้งอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถปรับปุ๊บแล้วก็ออดีเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีนะมันมีคนที่ปรับแล้วลงตัวเลยกินยาชุดแรกก็ลงตัวเลยปรับยาครั้งหน้าแล้วลงตัวเลยอะไรอย่างเงี้งแงยแต่ว่าแน่นอนว่าบางคนก็ไม่ได้โชคดีอย่างนั้นคือต้องอธิบายกันก่อนว่ายาเนี่ยมันจะเข้าไปทํางานใน,นกลไกสมอ,องของเราเนาะมันก็จะไม่มียาแค่ตัวเดียวมันจะไม่ใช่แค่แบบ ตัวเดียวตรงไปตรงมามันจะมียาที่ายา A มาเพิ่มการทำงานของอันนี้แล้วก็จะมียา B มากินคู่กันเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวยา A จะทำงานมากไปจนแบบมันจะมีความแบบเออมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนึกออกไหมคือเออเอออาการที่เราเป็นอยู่มันก็คือความไม่พอดีอยู่แล้วของสารเคมีในสมองยาเนี่ยมันก็จะมาถ่วงให้ทุกอย่างดูสมดุลมากขึ้นด้วยแลกมาด้วยอาการบางอย่างเช่น าจากการที่ไม่มีสมาธิเลยในการที่จะทําอะไรได้จิตใจล่องลอยหรือแบบสมาธิสั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยยาเนี่ยก็จะช่วยให้เราสงบได้นานขึ้นมีสมาธิมากขึ้นแต่ก็แลกมาด้วยอาการความเหนื่อยอพลังมันก็จะไม่พุ่งพล่านเท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะใค,ใครที่ใครที่มีญาติพี่น้องหรือเด็กๆที่เป็นแบบสมาธิสั้นหรือเป็นเป็น A D H D ที่กินพวกนิตาลินเนี่ยจะน,น,น่าจะพอนึกออกว่า ก่อนกินกับหลังกินเนี่ยมีความแตกต่างกันขนาดไหนแต่คราวนี้ด้วยความที่ยามันไม่ได้มาเป็นทีละครั้งไงมันไม่ได้ตรงไปตรงไงมันมันมาเป็นคอกเคลมันจะผสมกันอ่าก็ต้องมีอย่างน้อยสามสี่ตัวต่อชุดมันก็จะมีตัวหนึ่งที่แบบอ่าเราจะรักษาโรคนี้เป็นหลักแล้วนะแต่เราจะมียาประกอบยาในคณะของเราที่ยมีอีกสามตัวซึ่งบางทั้งเนี่ยอยู่ๆร่างกายมันไม่แมทวะ่ะเออมันไปกับยาในในเซ็ตเหล่านั้นนะไม่ได้ ก็ไม่รู้ทําไมอันนี้ไม,ไม่ไม่รู้จริงๆคือคําว่าไม่ได้ในที่นี้คือ,อยังไงคําว่าไม่ได้ในที่นี้ก็คือว่านอกจากจะไม่ช่วยให้เราดีขึ้นแล้วก็ยังส่งผลในทางลบอ่าเช่นเออมีสมาธิมากเลยค่ะแต่ลุกจากเตียงไม่ได้นี่ลุกแล้วล้มแผลอย่างนี้หรือออะไรอ่ะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะหูแววอย่างเงี้ยมีอะไรอีกอ้วเยอะแยะ อาการพวกแบบขนข้างเคียงอย่างที่เราเคยเหมือนเคยคุยไปแล้วอะเนาะว่าคือทุกอย่างมันก็มีราคาของมันอะเราเราก็จ่ายในในราคาที่เรารู้สึกว่าเออเราพอจะรับ after effect ของมันได้อะไรอย่างเงี้ยแบบพอจะไปด้วยกันได้พอจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้แต่คราวนี้เนี่ยพอรักษาอะยาเนี่ยกว่าจะรู้เนี่ยกินเข้าไปเนี่ยทั้งเซ็ตกว่าจะรู้ว่ามันได้หรือไม่ได้เนี่ยจะอยู่เชื่อมันสิบวัน นี่คือปัญหาหลักเลยก็คือมันไม่ได้กินแล้วรู้เลยเว้ยอ่ะมันมีบ้างแหละที่แบบกินแล้วแบบเวียนหัวเลยหรืออะไรเลยอ่ะมีมีมีอยู่บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยกว่ามันจะแบบตัวค็อกเทลเนี่ยกว่ามันจะลงตัวกันเนี่ยก็วันสิบวันซึ่งมันก็เป็นสิบวันที่วัดใจออกมาว่าได้ป่าวะ่าได้ไม่ได้วะมึงจะแค่นี้ใช่ไหมมึงจะไม่เวียนหัวไปมากกว่านี้แล้วใช่ไหมใช่ใช่ไหมโอเคเราจะไม่ตาพราตไปกว่านี้แล้วเนาะตัดแว่นแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันจะมีความแบบนี้อยู่ถ้าสิบวันผ่านไปอย่างสงบ Uh, มีเอฟเฟกอยู่ในระดับที่อ๋อพอรับได้พอไปทำงานทำการได้ไม่ถึงกับแย่ก็โอเคลงตัวจบจบที่สิบวันแต่ถ้าไม่ลงตัวอไม่ลงตัวทวนแล้ววันแรกโอเคอพอแบบวันแรกไว้มันยังปรับตัวอยู่สามวันก็แล้วห้าวันก็แล้วเจ็ดวันก็แล้วแบบลุกไปไหนไม่ได้เลยทํางานไม่ไหวจริงๆไม่กินอะไรเลยหรือกินไม่หยุดเลยเนี่ยเจ็ดวันนี้ก็ต้องเริ่มทักละกลับไปหาคหุณหมอว่าไม่ไหว รับไม่ไหวรับไม่ได้อ่ะพอรับไม่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเซตยาดึงบางตัวออกดึงบางตัวในชุดเนี่ยที่เรากินเนี่ยออกแล้วก็เพิ่มอีกตัวเข้าไปหรือลดปริมาณหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะมีแบบเพิ่มลดอะไรจักจักอะไรอย่างนี้อยู่เพื่อจะเพื่อจะหาให้ให,ให้ให้มันได้ค็อกเทลในสูตรที่ลงตัวสําหรับเราก็จะต้องมารออีกสิบวันหรือเจ็ดวันเป็นอย่างตา่ำา1สิบวันเลยอย่างเงี้ยว่ามันได้ไหมอีค็อกเทลทําไม่ได้เอาใหม่อีกเพิ่มอันโน้นลดอันนี้ แล้วก็รอไปอีก10วันคือคิดดูเนี่ยแค่รับอย่างเดียวมัแม่งหมดไปแล้วเดือนหนึ่งอะเออคือเป็นอะไรที่แค่ตอนเริ่มต้นก็ทรมานแล้วแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่รู้สึกแย่มากเท่าไหร่เพราะว่าเราไปหาหมอเพราะเรารู้สึกไม่สบายถูกไหมเอออะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะแม่งก็ดีกว่าทั้งนั้นแหละสําหรับเรานะในในใน,ใน,ใ,นในตอนแรกที่เราไปหาหมอนะเราก็แบบ มันไม่มันหลับไม่ไหวอ่ะมันแบบมีปัญหาเรื่องการนอนมากเอออะไรก็ได้วะเอาแค่หลับได้ในกูก็แฮปปี้แล้วมันจะกินน้อยหน่อยมันจะกินมากหน่อยก็ช่างแม่งแล้วกันอะไรเงี้ยเออตอนนั้นคิดก็คือคิดแค่นั้นเวลาเราป่วยถูกปะ่แะแต่คราวเนี้ยพอเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ยหมอจะไม่ให้เราแหวะพูดผิดหมอเขาจะไม่ให้เรากินยาไปชั่วฟ้าดินสลายเว้ยคือถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มสบายใจแล้วว่าเออ ยังไงคือวันนี้โลกไม่โหดร้ายกับกูแล้วเกินเดี๋ยวกูกินยาแล้วกูจะโอเคขึ้นแล้วหมอเขาจะไม่ให้เราติดกับไอความรู้สึกแบบนี้มันมันก็จะมีนะคนที่แบบต่อต้านไม่กินกลัวติดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้คืออยากจะใส่ลิม่ากไว้มากมๆเลยบางครั้งมันมีคนเห็นเรากินยาอะไรเม็ดก็จะแบบพี่ระวังปรับจะมีปัญหาพี่ระวังแบบมันสะสมนะพี่ละคือเราไม่ได้ซื้อ,อยากินเองหนึ่งหนึ่งนะเราไม่ได้ซื้อ,อยากินเองอเป็นยาที่ สั่งจากแพทย์แล้วก็ต้องมีข้อข้อประกอบการใช้เยอะแยะมากมายพอสมควรเลยแหละเออว่ากินไอ้นี่ต้องตอนนั้นต้องไม่ทาไอ้นี่นะคะไอ้น,นู่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็จะสายสั่งจ่ายในโดสที่เหมาะสมแต่ก่อนมันอาจจะมีคนแบบแอบซื้อเองมากินเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งะเนาะเดี๋ยวนี้คือแบบมันน้อยมากแล้วอะที่มันจะไปมีพิษต่อตับกับอีกอย่างนึงก็คือว่าคือกว่าจะสะสมไปจนมีพิษต่อตับเนี่ยถ้ากูไม่กินยาเนี่ยกูฆ่าตัวตายไปก่อนละ เออโดดไปให้รถชนแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงตับตับแม่งก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยกรอียาหนึ่งก,ก,ก็คือว่าจริงๆแล้วเราเห็นบางคนกินยาแก้ปวดด้วยตัวเองอะ่ะน่ากลัวกว่ายาที่เรากินอีกจริงโอโ้โหบางคนนี่แบบไมเกรนไม่เป็นไมเกรนแน่จริงไออาการพวกแบบไมเกรนเนี่ยมันก็มันยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะบางทีมันเกี่ยวกับพวกแบบอาการมีประจำเดือนหรือพวกช่วงฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะแต่กิน กินกินยาแก้ปวดแรงๆเพื่อลดไมเกรนก็เป็นว่าเล่นียเราว่าอันตรายกว่าไอยาที่เรากินเป็นเซตเซตของหมอนี่อีกจริงวิตามินหรืออะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเออมากไปมันก็ไม่ดีเท่านั้นนะแต่ก็หลังๆก็แบบเออคาคาอะไรเงี้ยขอบคุณคาที่เกลเียงอะยที่เกลอธิบายด้วยก็เออเออก็คิดแค่เอาสุดๆก็แค่บอกว่าเออก็ถ้าแบบถ้าเรามีตับไว้ให้ถึงตอนนั้นก็ยังดีอะเนาะคือยังไงก็ไม่ให้ตายแบบฆ่าตัวตายไปซะก่อนก็ถือว่าเป็นกุศลมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกลับมา กลับมาที่ตอนเมื่อเรากินยาไปอย่างสงบสุขกินยาไปชีวิตประจาวันพกไปทุกที่ไม่เคยไม่ลืมแล้วเราจรเป็นคนไม่ลืมเราเป็นคนไม่ลืมกินยาเอือหรือว่าหาหมอไปค่อย,ค,อยคุยคุยเ,เปิดปมในใจคุยกับนักจิตอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะก็คือว่าทํารักษากันหลายๆทางจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยได้ละได้แล้ว,ลวในที่นี้เนี่ยหมายถึงเราเริ่มทันอารมณ์ตัวเองแล้วรู้แล้วว่าแบบ มาแนวนี้มันจะไปออกรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันจะเริ่มรู้อะมันจะเริ่มรู้เหมือนกันเราอธิบายไม่ถูกไงมันคนแบบวันนี้กูโดนฝนกูต้องเป็นหวัดแน่แนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะคนที่แบบมีอาการอะเออโดนไอ้นี่มาจะต้องเป็นไอ้นั่นแน่ๆ,ๆอะไรอย่างเงี้ยในในความป่วยไข,ข้ของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมอเขาก็จะเริ่มดูเออเขาจะเริ่มสังเกตว่าเป็นยังไงนะอ,อ่ปกติหาทุกเดือนนี่เริ่มแบบเอออาการเริ่มนนีงยาชุดเดิมยังให้ผลดีอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอได้ผลเนี่ย เขาก็จะเริ่มลดเย่ yeah. ตรงนี้แหละที่จะเป็นเรื่องของความอีสามสิบวันนรกแตกตอนแรกเนี่ยมันก็จะกลับมาใหม่ของเราเนี่ยจริงๆแล้วอะ่ะเราจะได้ลดยาตั้งแต่ออปีที่แล้วในช่วงที่ช่วงที่แม่จะเสียอันนั้นหมอเขาหมอเขาก็ คำนายเอาไว้แบบหมายถึงว่าคำนวณเอาไว้ให้หนะว่าแผนการรักษาของเราจะเป็นยังไงเอา้าอันนี้ใครไปหาหมอต้องถามนะคะแผนการรักษาเป็นยังไงบ้างต้องกินนานแค่ไหนแบบหลังจากที่ได้เริ่มรักษาไปแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบวันแรกเจอหมอพวกหนูจะรารักษาไปนานไปถึงไหนอันนร้หมอเขาก็ไม่มีวันรู้เนาะแล้วก็เอเอ,เอรักษาไปสักพักยาเริ่มลงตัวเนี่ยเราก็ต้องถามแล้วว่าอ่ะถ้ากินอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบกินไปต่อเนื่องนานขนาดไหน,นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะคุยกันซึ่งอันนี้เราก็รู้่แรกอไู่แล้วว่าแผนการรักษาของเราเคืออะไรเราก็จะรู้แล้วก็ เราก็บอกหมออาว่าช่วงนั้นนะ่ะยังติดถ่ายละครอยูออ่อย่าเพิ่งหยุดเลยพวกภาพคิวมันยังแบบคิวมันยังไม่พร้อมจะลวนนะคะ่ะยังไม่พร้อมจริงๆอลยอย่างเงี้ยหมอโยนหยวนหยน,ยน,ยนเดี๋ยวปิดกล้องละครอันนี้นะเรวจะเริ่มทําการปรับยากัแล้วตู้แม่ตายโอเคก็ <laughs> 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 ก็หมอก็อ่ะอันนี้เป็นเงื่อนไขของชีวิตที่นะมันมันมัน มันรุนแรงอ่ะก็อ่ะ,อะกินยาไปก่อนละกันเราอย่าเพิ่งพูดเรื่องปรับยงปรับยากันเลยเอาว่าให้แบบประคองสติอะไรกันไปให้ได้ให,ไดให้มันโอเคก่อนอ่ะก็ผ่านไปก็เวลาเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนมาถึงเดือนมิถุนาก็าปกติเนี่ยเดือนมิถุนาเนี่ยจะเป็นเดือนที่เราอ่ะไม่ออกกองคือออกออกออก,ออกกองน้อยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเอ,อละครก็จะไม่ค่อยออกกันก็จะมีแค่ะจะมีรายก้านมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ แต่พอดีฝนที่แล้วอะ่ะเรามีดันมีละครเข้ามาพอดีเพราะว่าตอนนั้นน้องมิกที่เป็นพระเอกเนี่ยเขาต้องไปเกณฑ์อาหารดังนั้นมันไม่มีทางเลือกมันต้องถ่ายหน้าฝนให้ได้เพราะว่าเวลาน้องจํากัดมันก็เลยเกิดจะมีขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่ะก็เลยติดไม่ไม,ไม่ไม่ได้ปรับยาพอจะขยับว่าอ่าอ้าแม่เสียมาอันนี้แหละมิถุนาหน้าฝนฮีเลี่ยงไม่ได้แล้วจริงหมอจะปรับก็คือสภาแล้วด้วยเหรอพอดีเรื่องโควิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ครที่ต้องรับยาประจาช่วงนี้บางทีถ้าไม่จําเป็นจริงก็ไม่อยากให้คือทางโรงพยาบาลเาก็ไม่อยากให้เข้าไปอะเนาะเขาก็จะส่งยามาให้คอยอัปเดตยาให้ทางแบบเอ่อทางโทรศัพท์คอยโทรมาถามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ไม่ได้ละหมอก็เรียกแล้วให้ปรับเรากินยานี้มาประมาณเซตนี้มาประมาณโหนาน่ะนานอยู่เลยแหละ กี่ปีวะสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยมีต้องมีต้องม,ตองมีต้องมีแบบสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะได้แล้วแบบคือคุณคิดดูว่าวันหนึ่งแบบอะไรที่คุณทํามาสี่ปีอะแล้วคุณจะไม่ได้ทํามันแล้วเว้ยแล้วมันผูกอยู่กับเงื่อนไขในชีวิตของคุณว่าเฮ้ยที่คุณมีชีวิตแบบขับรถได้ทํางานได้ เรียบเรียงเรื่องต่างๆในหัวได้อ่านหนังสือได้พูดคุยเล่นทันมุกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยได้อะวันหนึ่งอ่ะเราจะไม่ได้ทํามันอีกแล้วอ่ะมันจะมีความช็อกเหมือนกันนะมันจะแบบเชื่อจริงเหรอวะจริงเหรอวะยิ่งบวกกับอาการในตอนแรกๆก่อนจะลงตัวเป็นยาชุดนี้ที่เรากินอยู่ะเราชุดแรกเราบ้านหมุนเออบ้านหมุนแบบหมุนติ้วเลยอ่ะเออคือคือ ไม่ไม่เศร้าแล้วค่ะตอนนั้นคือไม่เศร้าแต่เวียนหัวอย่างเดียวเออไม่มีเวลาไปเศร้าเลยเพราะทําอย่างอื่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มันก็ไม่เวิร์กกับการใช้ชีวิตไงบางอันก็เอ่อไอ้นนไอ้นี้อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะลงตัวไปเป็นอันนี้ซึ่งถามว่าอันนี้มันมีเอฟเฟกต์ไหมอันนี้ก็ยังมีเอฟเฟกอยู่ดีเพราะว่ายาที่เรากินก็คือมีผลต่อการกินอาหารก,ก็ติงก็อ,วอ้วนเอาอ้วนเอาแล้วพยายามลดก็ไม่ลงเลยนะมัก็ตัวเท่านี้เออเหมือนร่างกายอยู่ในระดับความเครียดที่แบบสูงสุดตลอดเวลาเป็นแบบว่า ต้องสู้หรือหนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบร่างกายฉันเหมือนพร้อมจะสู้อยู่ตลอดเวลาต้องแบบกับกตุนอาหารอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันเป็นโรคอะไรแบบประหลาดๆอย่างเงี้แหละที่มันดําเนินไปในหัวของเรานะนอะอ่าโอเคหมอก็เลยขอปรับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะกินแท้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนอปะป่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรอะคือแล้วจากที่การจากการที่พูดคุยหรืออะไรต่างๆเนี่ยหมอเขาก็รู้ว่าอ่าวันที่เราเศร้าว,วันที่เราดาวเนี่ยมันยังมีแต่เราก็ยังรู้ทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้นคือ โอเคมันอาจจะควบคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นตก็จริงแต่ก็รู้แล้วว่าแบบเอ้ยมันมาแน่เราจะพยายามไม่ให้มันแบบเละเทะอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีวิธีรับมือมีแผนสองมีแผนสามอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาก็เลยมาเลยปรับยากันเถอะค่ะไอความปรับยาเนี่ยมันก็คือถอนสติของเราเออกไปจากปกติกินเท่านี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มลดลดอันนั้นลงแล้วเพิ่มอันนี้เข้ามาแทน มันมันจะกลับกันกับตอนให้ยาตอนแรกนะตอนให้ยาตอนแรกก็คือค่อยๆเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือจะค่อยๆลดอืมเพราะฉะนั้นวันแรกเนี่ยที่กินเนี่ยเออเวียนหัวเออที่เอายาเก่าออกแล้วเอายาใหม่เข้าเพื่อจะลดเพื่อจะลดปริมาณลงเนี่ยนะก็คือเวียนหัวเรารู้เลยเราพยายามหาช่วงอาทิตย์ที่แบบว่างที่สุดเออไม่ต้องทุระปากตังมากที่สุด คือจริงๆอ่ะช่วงช่วงโควิดช่วงล็อกดาวน์จริงๆมันเหมาะที่สุดเลยนะช่วงนั้นอ่ะแต่มันไม่สามารถจะไปหาหมอด้วยตัวเองได้ไงนึกออกไหมเออมันไม่สะดวกที่จะไปเจอกันจะไปตรวจโรคจะไปอัปเดตอาการเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันต้องปกติเราหาหมอแบบเดือนละครั้งเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นแบบอาทิตย์ละครั้งดังน,นั้นตอนนี้มันก็จะสะดวกกว่าแต่มันก็ดเป็นช่วงที่เริ่มทํางานแล้วแล้วงานของเราที่นี้ก็คือเนี่ยอ่ะพอดแคสต์นี่ก็ถือว่าเป็นงานเขียนคอลัมน์ก็ถือว่าเป็นงาน พิธีกรก็ถือว่าเป็นงานอะไรอะไรมันก็ถือว่าเป็นงานเป็นกฎอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม้แต่การพูดคุยเพื่อนัดหมายก็ยังถือว่าเป็นงานฉันจะลืมไม่ได้นี่โอ้ยฉันคุยแล้วฉันจะต้องพูดรู้เรื่องไงแต่แต่อียาเนี่ยมันมันทาให้เราแบบมันเหมือนกลับไปตอนป่วยใหม่ๆเลยเว้ยเออร่างกายมันเหมือนแบบมันมันเหมือนหาที่ยึดไม่ได้อะอยู่ๆแบบเออกู้เกาะอันนี้อยู่ดีๆแล้วมีคนมาดึงออกอ่ะพุทธเฮ้ยเฮ้ย หายไปแล้วว่ายน้าเป็นแล้วนะแต่ว่าแบบจริงเหรอวะมึงไม่ให้กูเกาะเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออมันคือมันคือฟิลแบบนั้นเว้ยแล้วมันจะมีความแบบได้ป่าวะได้ไม่ได้เอ๊ะใช่ป่าวะใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนระบบประมวลอะไรบางอย่างอ่ะมันจะผ่านไปได้ยากแล้วไอ้สิ่งที่มันเคยเป็นอาการไม่พึงประสงค์หลายๆอย่างมันก็จะกลับมาเช่นการเวียนหัวการนอนไม่เป็นเวลาคําว่านอนไม่เป็นเวลาในที่นี้ก็คือหลับแต่ไปตื่นกลางดึก อ่าซึ่งเราก็จะมีกลุ่มคณะของเราที่เรียกว่าคณะผีตีสองเนะี่ยก็คือไม่รู้เป็นบ้าอะไรจะต้องตื่นมาตอนตีสองเนะี่ยแล้วหลับต่อไม่ได้เอออุตส่าห์นอนตั้งแต่สองทุ่มนอนสองทุ่มก็ตื่นตีสองนอนสี่ทุ่มก็ตื่นตีสองนอนเที่ยงคืนแป้งก็ตื่นตีสองเหมือนเดิมเลยอย่างเงี้ยเออมันมีรืจะมีมันจะมีอาการแบบนี้อยู่ซึ่งแบบมันน่าเบื่อหน่ายเออแล้วพอเวลานอนมันเจ๊งเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเจ๊งพูดจาต็เริ่มมม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็คือแบบ หลับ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 ,ลบตื่นตื่นนี่ก็ด้วยเรื่องหนึ่งแล้วก็มันไม่ฟังก์ชันนอะเอออะไรที่มันเหมือนมันเคยทําได้มันทําไม่ได้อะ่ะไม่รู้จะบอกอยังไงเหมือนกันยากจังเลยว่ะคือถ้าถ้าสมมติเป็นนักศึกษาหรืออะไรเงี้ยจะแนะนําให้ลาป่วยจริงๆ เออคือตอนนั้นไม่ควรจะขับรถหรือออกไปพูดคุยกับใครหรือตัดสินใจเรื่องอะไรสําคัญสําคัญหรือว่าไปสอบไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรเลยนะไม่ควรเลยจริงๆเพราะว่ามันจะแบบมันจะมีความแบบมีแนวโน้มจะผิดพลาดได้สูงคือเกินครึ่งแน่ๆเออแล้วเราก็เลยพยายามปกเทคตัวเองด้วยการแบบเออไม่ทําอะไรอยู่บ้านเออทาพยายามตรึงกิจวัตรต่างๆที่พอจะควบคุมได้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าลําพังสารเคมีในสมองกับยามันก็สวิง มากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราควบคุมมันไม่ได้อยู่แล้วก็จะพยายามควบคุมรายละเอียดชีวิตอื่นๆซึ่งเนี่ยคืออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะต้องไปอธิบายให้คนฟังอ่ะแล้วมันอธิบายยากว่าพี่ไซขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะขอเป็นอาทิตย์หน้าได้ไหมคะตวนนี้พอดีพี่ปรับยาปรับยาอะไรอะคะอ้าวยากแล้วกูายาที่กินประจำค่ะอ้าวแล้วทำไมคุยไม่ได้อะคะคือเออเราเข้าใจที่เขาไม่เข้าใจนะ ว่าแบบอ้าวแล้วมันเป็นเฮี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือก่าอ้าวรับก็พี่ได้นี่คะเลยพี่ก็ดูมีเสียงเออพี่ก็ไม่ได้เสียงหายไปไหนอะไรเงี้ยเออแต่มันเวลาอธิบายมันก็ต้องแบบเท้าความกันเยอะแยะมากมายอะไรที่เคยทําได้อะไรที่เคยมีแรงไม่ไม่มีอ่ะมันไม่มีขึ้นมาเฉยเฉอ่ะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ายาเซตเนี้ยที่หมอปรับอ่ะมันจะได้เลยเออนี่เราก็แบบไม่ลงตัวนะตั้งแต่ชรดแรกคือคือไม่กริปอ่ะไม่แบบ รู้ว่ารู้ว่าถ้าฝืนกินต่อไปอ่ะมันจะได้มันมันมันกินได้มันไม่ได้ฆ่าเราเออแต่เราจะทำแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์ของเราจะได้ไม่เท่าเดิมต้องบอกแบบนี้ซึ่งเอ่อบางอันมันมันทำไม่ได้ไม่ได้อ่ะมันต้องได้มันต้องทําได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันมีราคาที่ต้องจ่ายไม่เหมือนกันนั้นแบบหลายคนก็ถามแหละว่าพี่กินยาอะไรวะทำไมแม่งเอฟเฟกเยอะจังคือเราก็ไม่อยากบอกเพราะว่าแต่ละคนมันเอฟเฟกต่อยามันก็ไม่เท่ากันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาเหตุหลักๆของ หมอการปรับยาครั้งนี้ก็คือหมอบอกว่ามึงอ้วนจบโอ้โหเฮียโคเทินคือน้ำหนักขึ้นไง,ง่าไม่รู้จะเอาลงยังไงเว้เพราะตราใดที่ยังแบบตรึงการกินยาเอาไว้แบบนี้นี่ก็เป็นเรื่องยากมากนะที่จะแบบอ่ะก็ต้องออกกําลังแล้วไงอ่ะมันก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีเรี่ยวแรงแล้วก็ไม่ได้มีเวลาพอจะออกกําลังได้ตลอดถ้ายังคือแบบ ตรึงฮอร์โมนต่างๆในสมองสารเคมีต่างๆในสมองเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นค่าที่มันก็จะเป็นลู o วนกันไปอย่างเงี้ยเออพอกินยาแล้วอ้วนพออ้วนก็เครียดพอเครียดก็กินพอกินก็อ้วนคือมันก็ล้วก็ลู o ไปเรื่อยๆเออซึ่งหมอแบบว่าจริงๆเนีย่ยทรายต้องลดยาได้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วตอนมันยังไม่ขึ้นมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าใดๆก็เอาว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่ะจะต้องลดเพราะว่าหมอแบบไม่ได้แล้วไม่ควรจะแบบมันจะเดี๋ยวมันจะเกินเขาเรียกว,ว่าค่าอะไรวะ ค่าค่าค่าน้ำหนักค่าของผู้หญิงเนี่ยเออสักอย่างนึ่งอ่ะมันจะต้องาเออคำนวณค่าแบบร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันจะเกินก็ไม่ได้อีกก็จะไม่ดีกับสุขอนามัยสุขภาพในด้านอื่นๆไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หมอก็บอกว่าเออคนรจะหยุดได้แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยู่ในจุดที่ถือว่าสามารถประคองอารมณ์ตัวเองไปได้เรียบร้อยแล้วแต่กว่าจะไปถึงจุดที่ประคองตัวเองอารมณ์ตัวเองได้อย่างหมดจดเนี่ยก็คือนี่แหละหอาการต้องแบบ ผีเข้าผีออกคุยไม่รู้เรื่องยังไม่คุยตอนนี้ได้ไหมคะขอคุยอาทิตย์หน้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเราเคยผ่านการปรับยาแบบนี้มาแล้วรอบนึงในช่วงที่เป็น PTSD ตอนแรกซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณไม่ไม่ใช่ว่าแบบเออหยุดกินยาปุ๊บเราหยุดได้เลยนะไม่ใช่นะสามเดือนอะ่ะกว่าจะแบบออฟยาได้อย่างแบบว่า โอเคไม่ต้องกินยาแล้วไม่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 ไม,ไ,มไ,มไ,มไม่มียาประจําตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มันต้องค่อยๆอ่ะมันต้องแบบว่าใช้เวลาแล้วก็ไม่สามารถจะตัดสินใจเองได้ว่าแบบโอ้ฉันอยากหยุดตอนนี้ฉันก็จะหยุดอะไรเงี้ยไม่ได้นะจ๊ะอย่าทําอย่างนั้นอย่าทําร้ายตัวเองขนาดนั้นสิ่งที่คุณเฝ้าทํามาทั้งหมดการกระบวนการกินยาและการรักษาตัวทั้งหมดนั้นมันจะแบบ ลมสลายอะไรอย่างเงี้ยเอออย่าอย่าอย่าหักดิดตัวเองด้วยการแบบอยู่หยุดเองอันไหนไม่ดีอันไหนกินแล้วเอฟเฟกมากบอกหมอมันแก้ได้มันปรับได้แต่มันต้องใช้เวลาเออมันต้องใช้เวลาจริงซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นความทรมานเราก็ทรมานที่ทํานี่ก็ไม่ได้ชอบนะคือก็รู้สึกว่ากินยาเดิมก็สบายดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อมองไปในอนาคตว่าแบบเอ้าวันหนึ่งเดี๋ยวกูจะได้แบบไม่ต้องกินไม่ต้องโดนล่ามไม่ได้ยาอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นชีวิตที่ลงตัวกว่า มัง้ง <c oughs> นะออคิดว่าอย่างนั้นแหละก็หวังว่ามันจะแบบมันจะโอเคอันนั้นก็เลยถือโอกาสนี้นะคะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยพูดเรื่องการปรับยาซะเลยเพื่อเป็นกําลังใจให้กับคนที่กําลังปรับยาอยู่ทั้งในช่วงเริ่มต้นของการรักษาหรือว่าในช่วงที่จะปิดกระบวนการรักษารวมถึงเป็นคําตอบให้กับใครอะหลคนด้วยว่าปรับยาแล้วไงวะปรับยาแล้วเครียดไรอะเออเป็นไรอแกอะไรอย่างเงี้ยแบบทําไมอ่ะ ทำไมตื่นเช้าไม่ไหวทาไมทาไมทําไมทาไมเอ้าทาไมตื่นกลางดึกเอ้าทำไมไม่นอนต่อละทําไมโอ้ยมันทําไมเยอะมันทําไมแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็คืออยากจะบอกเขาว่าเออถ้ากูควบคุมตัวเองได้ก็ไม่ต้องกินยางแต่แรกแล้วไงแล้วเมื่อไม่ต้องกินยางแต่แรกก็ไม่ต้องมาปรับยากันตอนนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยงั้นช่วงปรับยาก็จะเป็นช่วงแบบมรสุมเรียกว่าเป็นฤดูมรสุมของของของ,ของผู้ที่กําลังรับการรักษาอยู่หลายๆคนนะคะนี่กาลังคิดว่าถ้าแบบ พยาชุดเนี้ยที่ที่ท,ที่นี่คือปรับอีกรอบแล้วนะคือถ้าไอที่ปรับรอบเนี้ยยังไม่ลงตัวเนี่ยคุณจะแอดมิดแล้วเขาเนี่ยคือนอนเปิดห้องน่าจะอธิบายให้คนเข้าใจได้มากกว่าว่าเฮ้ย hey, พี่ทําอะไรอะคะทำไมพี่ถึงไอ้นั้นไม่ได้ทําไมพี่ถึงไอ้นี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นะคะเพื่อผลดีต่อไปในอนาคตระยะยาวสิ่งที่มันต้องเป็นเรื่องที่เราต้องทํางานร่วมกันกับหมอเนาะ หมอเขาไม่สามารถมาจัดการให้เราคนเดียวได้แล้วก็เราไม่สามารถเราจัดการด้วยตัวเองได้ดังนั้นถ,ถึงพยายามเน้นตลอดว่าจริงๆแล้วอ่ะหาหมอหหมอ่ะหลายคนถามอะเยอะมากเลยว่าหาหมอที่ไหนดีโรงพยาบาลน,นั้นดีไหมหมอคนนี้ดีไหมอะไรเงี้ยเลือกหมอที่คุณจะเปิดใจกับเขาได้เถอคะค่ะโรงพยาบาลก็เลือกที่ใกล้บ้านหรือที่สะดวกใจจะไปที่แบบมีแรงจูงใจที่จะไปตรงนั้นเออถ้าถ้ามีทางเลือกนะอันนี้พูดถึงคนที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลนะน,นะคะคือ ถ้าเป็นไปได้อ่ะให้เลือกอย่างนั้นเถอะเพราะว่าชีวิตมันยากพอแล้วการที่จะต้องแบบฝืนไปหาหมอที่แบบเฮ้ยไม่จูนกับกูเลยคนละแนวกันเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเป็นเรื่องแบบทุกข์ทรมานอ่ะแล้วคุณจะไม่อยากสื่อสารกับเขาไงเนืกออกว่าเวลาเหมือนเราต้องไปคุยกับคนที่เราไม่อยากคุยด้วยอ่ะมันไม่อยากพูดอ่ะมันแบบโอ้เห็นหน้าก็าหุดหิตแล้วเออสั่งๆเลยมาเหอะคุณจะได้ทำๆไปแล้วออจะได้พ้นพน,นตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการการหาจิตแพทย์มันมันใช้วิธีแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันต้องค่อนข้าง ใช้ความเชื่อใจแล้วก็ความตรงไปตรงมากันพอสมควรที่จะอัปเดตอาการเรื่องของโรคเรื่องของเอฟเฟกยาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คุณก็ไม่รู้สึกผิดที่จะพูดออกไปตรงๆกับหมอด้วยหาหมอที่ที่ให้ความรู้สึกแบบที่คุณอยากจะเปิดใจนะคะเออไม่ใช่ให้ไม่ใช่หาหมอที่คุณให้ให้ความรู้สึกคุณว่าโอ้เขาเก่งมากแล้วแบบเราจะต้องนั่งพับเพียบแล้วก็แบบมองคุณหมอเขา มองลงมาจากบนยอดแบบยอดดอยอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนันไม่เอามันมันมันดูเป็นแบบพออยู่ในสถานะที่มันไม่ไม่เสมอกันมันจะไม่ค่อยกล้าเปิดใจอะเออลองหาคนที่เราแบบจะเปิดใจได้อะไรอย่างนั้น่ะเป็นบุคลิกแบบนั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่าไซก็ไม่สามารถเดาได้นาอว่าฟิลแต่ละคนจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าเจอหมอแต่ละคนจะเป็นยังไงเพราะอย่างบางคนหมอที่แม่ใส่หาส่ก็เฉยเฉยไม่ได้แบบคือรู้สึกเหมือนแบบ เขาเป็นยาตผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะพูดอะไรก็เกรงใจอะไรอย่างงี้ยเออเราก็เจอหมอปัจจุบันของเราซึ่งเรารู้สึกเปิดใจได้ง่ายกว่านะคะก็ใครที่กําลังผ่านช่วงนี้อยู่เอาใจช่วยนะคะขอให้ทุกคนเอาใจช่วยใส่ด้วยเหนื่อยอยากเลิกกินยาก็อยากเลิกกินยานะแต่แบบอยากสกิปไปเลยตอนเลิกกินอะไม่ต้องตับได้ไหม ก็ไม่ได้อะเนาะชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะเราไม่สามารถจะได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการได้วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณพื้นที่มากๆขอบคุณเวลาด้วยคนฟังสลับเวลามาฟังกันนะคะว่าอะไรของพี่วะเรื่องการปรับยาอะละรู้เรื่องกันแล้วเนาะตอนนี้แล้วยังไงกลับมาพบกันใหม่นะคะกับแอนซายตังกิ้วในอีพีหน้านะยังสามารถส่ง DM ม คาถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะทางพาปิเตอร์อาจารย์สุระรวมถึงทางอีเมลของตรด้วยนะคะ i m s i d e h a n k y g m a i l c o m นั่นเองจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ